สวัสดีค่ะวินดีที่ชาแนลค่ะแอนคุณสามีคะ่ะวันนี้เราจะไปะดูมีอะ,อะไรเขาเรียกว่าอะไรงานละครเวทีนะคะพวกไวกิ้งอะไรพวกแล้วก็มีของขายอะไรเงี้ยค่ะที่อนอกตำบลน,นะคะ,ะเป็นตำบลอื่นที่แฮสล h o ฮมค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างตามมาค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนที่เขามาเอาปลากันนะค่ะนี่ตอนนี้จะแวะมาเอามาเอาปลาก่อนนะคะที่เขาแจกฟรีนะคะย้อนบอดอะไรเด่นเดเดี๋ยวนี่คุณสามาช่วยนะคะเฮยูวานเฮยมัยเฟรีสแนปเหอ่เฮ้ย้สกิ Annars är allt slut? Ja. ja, jag vet inte. Vi får se. Bajsim, kom! Jaha, vem var det var där? Var är, ja, var det. Helene. Ah, Helene, Helene! Helene. Ja. Ja. Hej! Helene, ja, hej. Ja, jag satte på ja. Nu kommer du på video. Ja, det var därför jag gick bilen. Så ja, du ska. kommer ja ska. <laughs> Kom med! Ja. ดี๋ยวจะไปดูที่เขาไอเนี้ยค่ะมีเหมือนละครเวทีแต่ตอนนี้เราแวะมาเอาปลาก่อนนะคะไม่รู้จะทันหรือเปล่า Kanske är de små? <laughs> kanske, man vet aldrig. De <laughs> kanske Jag har kommit in här. Har ni kylplankor? Nej, det har vi inte. Mm. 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 Ja, mm. ni ja. Ja. Oj. Men inte så många människor idag. Ja, ไปค่ะไม่รู้จะทันหรือเปล่านี่ค่ะเ,คเขาก็รอมาเอาปลานะคะนี่ สาวไทยก็เยอะค่ะยอคันนี้แย็บ้างไหมอน้ฟินตมีก่อไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้ทุกคนดรสโหได้ฟินสตอมคยฟนซ่าเฮย لا أعرف ماذا سوف Men det är väl de Det är som att Jag tror inte mycket imorgon. Jag, vet, jag tror inte ni ska komma imorgon för jag tror vi får någon fisk har simmat ut. Den Sen får man vänta. Sen kommer man in igen. ปินออนรฟน้อยไน้อยน้อยค่ะทุกคนนี่ก็เดี๋ยวเราจะไปดูละครเวทีกันต่อนะคะไปค่ะก็มาถึงที่จอดรถแถวนี้นะคะก็จอดรถตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปข้างในค่ะเสียค่าจอดสี่สิบโครนค่ะทุกคน เราเดินเข้าไปในงานที่เขาจะมีการละเล่นอากาศดีมากทุกคนวันนี้20่สองศาค่ะ ไม่เข้าด้วยนะคะทุกคนไปค่ะข่าไปข้างในกันก็จะซื้อบัตรเข้านะคะร้อยสี่คนค่ะต่อคนค่ะ เชื่อกันหนาวเลยจ้าซิมอนทออบยักกะทออบดินยักกะขอ,อดูแลหว่ามดอกแอปเปิลคือสวยทุกคนดูดิ จะเป็นดอกสีขาวมีดอกสีขาวดอกสีชมพูอันนี้เป็นดอกสีชมพูเหมือนที่บ้านสวยเป็นปราสาทเจ้าแก่นะคะทุกคนปี1681 còn có ที่มายสครับที่สถานที่ มีกิจ,จกรรมให้ดูค่ะคนเพีเยะมากทุก Var är pappa? Där borta. Var är pappa? Simon? ีดดาาบขยย้วกิจกรรมของชาวสวีเดนนะคะ ก็จะเป็นเหมือนวัฒนธรรมเก่าค่ะก็ดีไปอีกแบบค่ะอันนี้เขาก็กำลังจะแข่งขี่ม้านะหรือว่าเขาจะขี่ม้าฟันดาบกันก็ไม่รู้นะดูค่ะเตรียมอดีเลย

Jag Hoppa då, yes, that's that's Jag hoppas att ni tyckte att det var en trevlig föreställning. Ni har varit en helt underbar publik. En stor applåd för mina två assistenter. Tack, för Tack för så jättemycket! Här är hatten, här är hjärtat någonstans. Ha en fortsatt trevlig dag här i Hovdala. Tack så jättemycket för att ni tittat och har fortsatt till Det är det är också lärdomar att man tar jämna man tar igenom ögonen. มีพว uh, กเกาะของพวกไวกิ้งนะคะ หูขายจะหูไม้ โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงนี่ชาแนลพาเที่ยวชมแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อน,นสวัสดีค่ะ